ตัวจอดให้นะคะอ่ะแล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ ปุ่มสตาร์ทมีมาให้นะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่ฝนนะคะ ที่รถมือสองกาญจนบุรีทรงพลรวมยนต์นะคะ วันนี้จะขอนำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถเก๋งกันบ้างนะคะ ทรงพลรวมยนต์ของเราไม่ได้มีเฉพาะรถกระบะนะคะ วันนี้จะแนะนำเป็นรถเก๋งขนาดผู้บริหารใช้แบบนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Camry 2.0G ปี 2015 มาด้วยเครื่องยนต์ 2,000 cc นะคะ ปี 2015 สวยๆระดับผู้บริหารนะคะ แบบนี้ ออปชั่นดี ออปชั่นเด็ด เดี๋ยวพาชมรายละเอียดภายนอกแล้วก็ภายในของรถคันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉม Camry 2.0G ปี 2015 เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ ก็ได้เครื่องยนต์ 2,000 นะคะ ตัวนี้มาด้วยรถสีดำเดิมจากโรงงานนะคะ งงเงาเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็โลโก้โตโยต้าแบบนี้นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ สัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวพร้อมไฟ daylight มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกันชนหน้านะคะ ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ คือทุกอย่างออปชันของเขาก็จะเป็นชุดเดิมจากโรงงานนะคะ ตรงตามสเปครุ่นเลยใน 2.0G คันนี้เลยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ก็เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ดอกยางยังดีอยู่เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวยางนะคะจะเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะคะกู๊ดเยียร์แบบนี้เลยนะคะ ดอกยางดียางสวยล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ได้ถึงความขับขี่ที่นุ่มนวลนะคะ ในเรื่องของ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะในส่วนของตัวนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ Toyota VVTi นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ แล้วก็สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้มีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนี้ก็จะตกแต่งด้วย กันสาดมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัวด้านหน้านี่ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ได้รถหรูหรากว้างขวางใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาด้านท้ายด้านล่างนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นล้อแม็กตรงตามรุ่นของเขาเลยยางเป็นชุดเดียวกันทั้ง4เส้นนะคะ ใช้งานยาวๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ บั้นท้ายของเขาก็แบบจะใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เป็นโฉมปี 2015 นะคะ ตัวนี้นะคะ Camry นะคะ 2.0G นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น D4S นะคะ คือเป็นรุ่นโฉม Minor Change เครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ไฟท้ายเดิมจากโรงงาน ไฟท้ายซ้ายขวาไม่แตกไม่หัก แล้วก็จะมีตกแต่งด้วยโครเมียมเส้นสายแบบนี้มีมาให้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์มีมาให้นะคะ 1 2 3 4 อันนี้ก็จะเป็นตัวกั้นระยะกันชนเวลามี จะมีการแจ้งเตือนด้วยระบบความปลอดภัยที่อยู่ในรถ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันอีกทีหนึ่งละกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอกุญแจแป๊บนึงนะ เปิดห้องโดยสารได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารเดี๋ยวพี่อธิบายฝั่งนี้ก่อนนะคะน้องมิ้นดูตรงนี้นิดนึงค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารฝั่งคนขับนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนัง แล้วก็ในส่วนของด้านคนนั่ง ขอโทษค่ะ ในส่วนของคนนั่งก็จะได้เป็นเบาะหนังชุดเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของคนนั่งด้านข้างนะคะ ก็ได้สะดวกความสะดวกสบายนะคะ ได้เบาะหนังด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตัวประตูนี่ก็เปิดได้กว้างเลยนะคะสำหรับดีสำหรับคนตัวใหญ่นะคะสำหรับใครที่ ตุบตับนะคะ Camry นะคะเป็นรถเก๋งที่แบบว่ารองรับสรีระของทุกคนได้เลยนะคะ100 กิโลก็ยังนั่งสบายอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูออปชันกันบ้างค่ะลูกค้า ในส่วนของออปชันตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ระบบ central lock มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ ระบบกันลื่น แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบ เซ็นเซอร์นะคะ ตัวจอดให้นะคะอ่ะแล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ ปุ่มสตาร์ทมีมาให้นะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าจอของเครื่องเสียงตัวนี้กันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว แอร์ดิจิตอลนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูดีกว่าอ่ะปิด ตากล้องปิด เปิดแอร์ ออปชันจะเยอะนิดนึงนะคะสำหรับตัว Camry ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวดูนิดนึง ตัวระดับคนขับก็จะเป็นไฟฟ้าได้ 8 ระดับนะคะ เดินหน้าถอยหลังปรับไฟฟ้านี้ได้ แล้วก็ระบบสูงต่ำได้ด้วยนะคะอ่ะพวงมาลัย multifunction อันนี้อธิบายไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอแบบ ซีดีธรรมดานะคะ ยังไม่มีจอนะคะ ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มแรงลมได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไลฟ้าด้านหน้าด้านหลังนะคะ ระบบแอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้4 speed แล้วก็จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ สามารถ เร่ง speed ได้ที่นี่เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะตกแต่งลายไม้นะคะ สีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ของนะคะ กล่องใส่แก้วน้ำได้2ใบนะคะ แล้วก็ในส่วนของนี้ฮะ ตัวนี้ก็จะเปิดออกมา ก็จะมีเสียบสาย AUX นะคะ USB ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสาย 12 โวลต์นะคะ สายชาร์จได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มปรับ ม่านหลังนะคะ นี่ม่านหลังไฟฟ้านะคะ จะได้เป็นตัวม่านหลังไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ขึ้นลงโดยอัตโนมัตินะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จนะคะ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะชาร์จแบบ iPhone อะ ไว เนี่ยค่ะ ถ้าเรามีตัวชาร์จแบบนี้ค่ะ wireless แบบนี้นะ เราก็สามารถชาร์จได้ตัวนี้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียบสายนะคะ อุ้ยนี่เห็นไหมคะโคตรดีอะ เฮ้ เดี๋ยวต้องมาซื้อรถคันนี้ไว้ชาร์จโทรศัพท์ iPhone นะชาร์จโดยอัตโนมัติอะเห็นไหม เท่ไหม แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นที่เท้าแขนนะคะ ขับสบายมากนะคะตัวนี้นะคะ ภายในคอนโซลก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ตัวสีน้ำตาลเข้มชุดเดียวกับคอนโซลแบบนี้เลยภายในสวยนะคะเบาะไม่แตกเบาะไม่ขาดนะคะ นั่งสบายนะคะ ตัวนี้การขับขี่นุ่มนวลนะคะ นี่ได้ออปชั่นครบๆแบบนี้เลยนะคะ สไตล์ผู้บริหารนะคะ ได้เป็น Toyota Camry 2.0G นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ปี 2015 คันนี้เลยจ้ะ อ่ะ ออปชั่นก็ครบแหละ <coughs> อุ้ยชอบอ่ะ ชอบตัวชาร์จอ่ะชอบตัวชาร์จในรถนะคะแค่วางเครื่องเปิดปุ่มก็สามารถชาร์จโทรศัพท์เราได้แล้วอ่ะมาสรุปตัวรถกันนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota Camry 2.0G นะคะ ปี 2015 เกียร์ออโต้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆ เดิมๆ จากโรงงานนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเพียงแค่เดือนละ 8,000 บาทตลอดสัญญานะคะ ได้รถหรูหราแบบนี้สไตล์ผู้บริหารไปกันได้ทั้งครอบครัวนั่งสบายได้ออปชั่นครบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากมีรถเก๋งระดับใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ไว้ขับขี่นะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่รถมือสองกาญจนบุรีทรงพลรวมยนต์ได้เลยนะคะ วันนี้พี่ฝนก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ